สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่Albatrosค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักคุณพีระค่ะ วันนี้คุณพ่อนะคะ รู้จักกับAlbatrosได้ยังไง แล้วก็ทำงานอะไร
โอเคฮะก็ผมพีระนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาต Social Distance ห่างๆหน่อยนะฮะ
<laughs> ได้ค่ะ
สัก2 เมตรนะครับ
<laughs>
ให้เสียงมันชัดๆหน่อยหนึ่งผมก็ยินดีที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้นะครับผมขออนุญาตนะฮะเอาหน้ากากออกนิดนึง
ค่ะ
นะครับก็รู้จัก Albatros ยังไงนะฮะส่วนตัวเนี่ยก็กำลังหานะครับแล้วก็ลูกชายที่ได้รถใหม่ก็กำลังหาศูนย์พ่นกันสนิมแล้วก็เคลือบสีเคลือบฟิล์มนะฮะเขาก็ทำ research มามากนะครับเช็คมาหมดเลยนะฮะเราอยู่ที่สมุทรปราการอยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิเขาหาทั่วเลยฮะใน area ที่ใกล้เคียงกันในรัศมี 40-50 กิโลนะฮะที่เราจะเดินทางได้สุดท้ายเขาก็มารายงานให้ทราบว่าAlbatrosน่าจะเป็นจุดที่สนใจมากที่สุดเขาก็ศึกษาลึกลงไปอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูรีวิวดูการทำงานจนกระทั่งเริ่มโฟกัสที่Albatrosมากขึ้นมาดูด้วยตัวเองส่วนตัวครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เอารถตัวเองมาลองพอลองมาเสร็จก็มารายงานกับผมนะครับผมก็มาดูเองด้วยตานะครับแล้วก็เห็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้เห็นพนักงานที่เป็นกันเองนะครับทีมงานที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีระบบการจัดการที่เยี่ยมยอดนะครับก็ประทับใจก็เลยเริ่มเอาคันที่2ก็คือรถที่ตัวเองชอบมากเป็น Land Rover มาให้ทำก็ทำการ gloss นะฮะประกัน5ปีนะครับแล้วก็ทำเรื่องของพ่นกันสนิมนะฮะซึ่งรถเนี่ยมันมีอายุมากกว่า8ปีแล้วนะครับก็แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการเก็บเสียง damping นะฮะหลังจากที่เอาไปใช้ก็ประทับใจนะฮะด้วยตัวรถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ย Land Rover 90 เนี่ยนะฮะมันไม่ได้เก็บเสียงอะไรนะฮะพอออกไปปั๊บเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วว่าให้มันได้ผลจริงๆนะฮะนอกเหนือจากเรื่องความเงางามซึ่งพอดีเนี่ยมันเป็นหน้าฝนนะฮะก็เอาไปใช้งานก็เห็นได้ชัดเจนเลยฮะว่าน้ำโคลนมันไม่เกาะแล้วเก็บเสียงได้ดีทีเดียวนะครับก็นำคันที่2มาทำนะครับก็เป็นคันนี้นะฮะเป็น X6 นะครับก็เป็นรถที่มีพลานุภาพแรงพอสมควรนะครับก็ผ่านการขัดเคลือบนะฮะแล้วก็ทำสีจากที่อื่นมาแล้วนะฮะก็มาเปรียบเทียบกับที่นี่ก็เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับก็เลยเลือกทำการเคลือบทำความสะอาดสีนะฮะแล้วก็เราใช้ฟิล์มนะฮะป้องกันนะฮะเหตุผลที่ใช้ฟิล์มเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตลอด8ปีที่ใช้มาเนี่ยนะครับรอยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เห็นเรื่องคุณภาพฟิล์มที่ทางคุณนนท์เจ้าของเนี่ยนะฮะเอามาสาธิตก็ชอบมากนะครับซึ่งแตกต่างจากฟิล์มที่เราเจอจากที่อื่นนะครับก็ให้ความไว้วางใจอีกนะฮะก็ทำต่อเนื่องกันไปรวมทั้งเรื่องของการเก็บเสียงเรื่องของการเก็บงานภายในละเอียดมากครับละเอียดซะจน ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสถานประกอบการที่อื่นเนี่ยการจะทำให้ได้ดีกว่าAlbatrosนี่น่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับกินกันเป็นเสี้ยววิแล้วล่ะฮะนะครับถ้าเป็นนักแข่งขันนะครับก็โอเคนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีรถคันอื่นต่อมาของที่บ้านอีกนะครับจนเกือบจะหมดแล้วฮะเหลือของภรรยาคนหนึ่งไม่ใช่อีกคนหนึ่งนะครับเหลือ
อีกหนึ่งคันหนึ่งคัน
อีกหนึ่งคันนะฮะอีกหนึ่งคนนะฮะที่ยังไม่ได้เอามาทำพอดีรถแกอยู่ที่บ้านบึงประทับใจครับก็สำหรับความประทับใจอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็การบริการที่เยี่ยมยอดแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็คงไม่ต้องมีสงสัยหรอกฮะว่าจะมาใช้บริการต่อเนื่องอย่างไรนะฮะแล้วก็ถ้ามีเพื่อนๆนะฮะที่อยากจะมาใช้ก็คงไม่ปฏิเสธจะแนะนำมาให้ที่นี่อย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าทีมงานAlbatrosนะฮะทุกท่านนะครับคุณนนท์นะจะรักษามาตรฐานที่ดีอย่างนี้ได้ตลอดไปนะครับรวมทั้งเรื่องของการลงทุนใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีคุณภาพนะฮะใบปัดนะฮะเครื่องพ่นนะฮะหรือว่าแม้แต่การใช้เทปป้องกันนะทุกจุดนะฮะการเก็บรายละเอียดงานผมถือว่าเยี่ยมยอดครับนะฮะขอบคุณมากครับนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ
ครับยินดีครับ
ค่ะเมื่อเพื่อนๆได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมผลงานกันได้ที่ร้านหรือสามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ